กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่วันนี้เราก็อยู่กันในช่องมูอิจิโร่นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ intro นะครับ หลายคนอาจจะถามว่า intro มันคืออะไร ผมไม่รู้จักเลย intro มันคืออะไร intro มันก็คือวิดีโอเปิดคลิปของเรานั่นแหละ เออแม่งเบอร์มาแล้ว อันดับแรกเข้า Google ครับ เข้าดิเฮ้ย ชิบหายละกู อ๋อแม่งได้อยู่นี่วะนุงก็ค้าง พิมพ์ มึงค้างทำเหี้ยอะไรเนี่ยทำ intro ทำนายฝันเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เออทำ intro มันต้องใช่อยู่แล้ว นี่นะครับ เว็บนี้เลยครับ New Intro 3D นะครับปึ๊บ เอาเฮ้ย มึงค้างทำไมเนี่ยไม่อย่างชอบเลย <coughs> แล้วก็มาโผล่ที่หน้าเว็บอะไรไม่รู้นะครับ นี่ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วเราก็กดที่สี่เหลี่ยมๆด้านบนเนี่ยครับ เนี่ยที่ผมวงกลม กดดิ แล้วกดอันที่สองนะฮะ อันที่สอง KineMaster คายมาร์เกอร์อะไรของแม่งนี่แหละง่วงกิจนะฮะ ฮะ พูดอะไรของกูเนี่ย นี่ครับ มันก็จะมีให้เราทำ intro นะครับ ซึ่งพวกเราทำ intro ไม่เป็น แล้วก็มาเนี่ยฮะ มันจะมีด้านล่างบอกอยู่ อันเนี้ยมันจะมีแค่ไม่กี่อันเรามีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมีแค่หกอันนะครับ ถ้าเราอยากเห็นเยอะๆเนี่ยเราก็กดไปที่ more cation อะไรแม่งนี่แหละ กดไป <coughs> โอ้ย <coughs> ติดโควิดปะเนี่ย นี่นะครับ มันก็มี intro อะไรมากมายให้เราใช้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม นี่ intro อะไรก็ได้ที่เราอยากใช้นะครับ แต่ผมจะเอาเป็นอันนี้ กด Open in KineMaster กดไป สีฟ้านะครับ Loading มึงจะโหลดทำไมวะเนี่ย เน็ตบ้านกูดีนะเฮ้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ถ้าอยากดูเต็มๆก็เปิดที่รูปตานะครับ กดเปิดดิ มันจะเป็นยังไง เฮ้ย intro นี้ได้อยู่นะ intro นี้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แล้วก็กดไปที่ขีดสามขีดครับ ด้านเนี่ยฮะ ขีดกดไปดิ เลื่อน อันไหนวะจำไม่ได้กดตรงนี้ นี่ กดไป พอกดเสร็จปุ๊บ แล้วก็มันเขียนว่าอะไร เนี่ยเห็นไหม เราต้องเอาตามที่มันเขียนนะครับ สมมติมันเขียนคำว่า play แล้วก็เขียนนะครับ นี่ เปลี่ยนชื่อแป๊บ เป็นมูอิจิโร่นะครับ ชื่อช่องผมว่าชื่อมูอิจิโร่ เอ้าเฮ้ย มุอี C H I R O yes yes sir นี่มันก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว โอ้ยยุงเวนกัดกูทำไมเนี่ย กูคันเฮ้ย อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ กดไปตรงไหนอ่ะ เราจะไม่เจอกดไปตรงนี้ครับ สามขีดสามขีดเหมือนเดิมเลยไอ้หนุ่ม แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดซะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ แล้วก็กดคำว่า start download มันเป็นอะไรของกูเนี่ย จากนั้นก็รออย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าชาติไหนมันจะได้นะครับ รออย่างเดียว เดี๋ยวก็เจอตอนมันไอ้นี่เสร็จเลยนะครับ เฮ้ย1 นาทีแล้วว่ะเมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ย1 นาทีนะครับ รอ รออย่างเดียว นี่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ดาวน์โหลด your video กดดิ ทำไมมันช้าจังวะ นี่ครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้ นี่มันดาวน์โหลด ดาวน์โหลดดิ อ่ะ มันก็จะโผล่มาหน้านี้ นี่นะครับ มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไหนดูหน่อยสิ ดูหน่อยดี โอ้โห ไหนก็ดูหน่อยดิ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอตัวเต็มนะครับ ปิ้ว
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.